ร้องไห้ทีหลังไม่ได้ร้องไห้ก่อนนะ
เออเพลงมันต้อง
เดี๋ยวเท้าเยียบอยู่เยอะ นั่นแหละทุกคนว่าไม่เป็นไรครับเรามี ละครมาประตูครับ ซ้ำนี่
เล่นลบเลยนะเล่นลบเลยนะ
เลย นั่นแหละมันแรงมันแรงมันแรงมันนะแต่วันหนึ่งถึงจะล็อกไงคือมันวันแสดงจำมันนะพวกผมมันแกงบอกว่ามันเป็นวัดที่ไอ้คนดำน้ำนี่มันต้องแบบถึงทำที่คนจะอยู่เป็นไม่สามารถดำน้ำคนเดียวได้เพราะเราต้องดำน้ำต้องคนต่อมันต้องอยู่ใต้ เรือมิ้งอ่ะเรือได้เพื่อจะเอาอากาศได้ไทยเอาอากาศครับ
เออ
นั่นแหละมันก็คือว่า ขึ้นไปแสดงนะ เฮ้ยพอดีอย่างนี้นะครับสมมติว่ากล้วยนี่เป็นแบบแม็กคุณตอนนี้สายอากาศเนี่ยสายอากาศคุณเอาเลย เอาลงมาเอากล้วยวัตถุเนี่ย คือผมอยู่แต่ในเมืองแล้วเนี่ยคือเอากล้วยวัตถุเนี่ยเอาครับนี่เอาก็ต้องผักการนั้นก็อาเรียกผมหายใจหนึ่งครั้งคุณหนึ่งครั้งนะครับ ไอ้ด้วยยืนมือ กินไปกินไปว่า
ไอ้วิดีโอ
พูดต่อพูดต่อเลยพูดต่อเลย
เลย
นะก็คือต้องการ
ฐานมันนั่นเนี่ยนะ แต่ว่าไปหาคน เขา ผมไปนัว เออตอนนี้เอาทำงาน แล้วมันจะขึ้น ได้
เออ
แต่ว่าเรื่องก็คนนั้นคือ เรา
แล้วไหนน้อง
หาลงทะเบียนเราไม่ต้องจ่ายได้เลยนะมันเก็บเป็นอาชาสมัครใช่ไหมแต่ว่า
ฮะ อืม
มันคงได้งบมาแล้วใช่ไหม ได้งบมาแล้วแต่อาจจะว่าอี นักเรียนที่เลยเปิดหัวในพวกเราอะนะบอกว่าหัวมันไม่ได้
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละว่า บอกว่าออกไป ขึ้นไปเรียนจบแล้วก็จะพาไปบักเด็กก็เอาตอนนั้นยวนต้องก่อนใช่ไหม เอ้ยครูไม่ต้องเตรียมอาหารอะไรกันเลยเออมึงไม่ต้องยุ่งเรื่องมึงนะกูไม่เตรียมจริงอ่ะไม่เตรียมมึงไปอ่านอากาศด้วยนะที่พวกมึงไปไปอ่านอากาศ ขึ้นเรือปั๊บ เรือออกมาจากฐานเนี่ยมาถึงปั๊บปั๊บปั๊บ ลงไปแล้วลงไป เอามึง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  ไปถึงตรงนู้นเยอะ ทักแกงกินกันเต็มเลยมันจาก
เออ เออสุดยอด
นั่นแหละพอไปพักเองอุทยานเกาะเต่าใช่ไหม
อืม
เราไม่รู้เขาต้องมีค่าใช้จ่ายอุทยานกันใช่ไหมเราไปพักใช่ไหมอยู่ที่บ้านก่อน
กาเหยียบแผ่นดิน
นั่นแหละพอเวลาลงนั้นไม่รู้เขาจ่ายมันแต่ นักเรียนเอาน้ำมันลงไปน้ำมันจ่ายด้วย ใช่น้ำมันมาให้มัน
อ๋อ
แต่ว่าไม่ผมลงเขาบอกจ่ายไม่รู้นะเราน้ำมันต้องน้ำเดียวไม่ให้อยู่กับเราแน่อะไรก็มันนี่เลยแล้วหลานนี่ของมันเนี่ย
โยเบ้โยเบ้
มันเนี่ย
โยเบ้
มันเดี๋ยวเราไปบอกแป๊ะของหนึ่งไงใส่มันต้องจ่ายเด็ดขาดไปตั้งน้ำมันวะ
เออ เออ
แป๊ะ
น้ำมันไปเติมพี่อะทอดไม่ได้
เออไม่ได้พวกหมามันต้องมีอะไรสักอย่าง นั่นแหละเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่ในไก่หมอกมันออก ไอ้นี่ฐานนี่
เออ
วันนั้นผมไปประชุมมันนะไอ้เธอไอ้เธอตอนนี้เตเต เออเตผ้าเตผ้า
เออ
ไอ้มึงไปเติมน้ำมันก่อน
อะไร ก็ว่าน่าจะขนาดแหละผมคิดว่าน่าจะขนาดแหละไอ้เราเอากิ้งน้ำมันลงไปเราก็ทำแล้ว
มันเจกันมาได้เลยบอกเลยเนี่ย
เออ
มาก็เพื่อน
ด่าหนัก
เลยเลย
นักนะใช่ไหมนะ
นักเลยไอ้นี่
แต่ว่าวันเปิดนะกูก็รู้สึกอย่างเดียวนะโรงพยาบาลก็อยู่ที่บ้านเลยจอดหน้าด่านเลย ตรงข้างใน โอ้โหโรงพยาบาลกู8 โมงเต็ม8 โมงเต็มนี่9 โมงมันยังไม่หลอดจอดสักทีนึงสนามจอดรถใหญ่ชิบหายเลยเต็มนาลงขึ้นไปข้างบน ไปอาคารหลายอันตัว มันเปิด9 โมง 15นี่มัน9 โมง9 โมงเนี่ยยังไม่มีใครตะโกนหนึ่งเลยกูที่ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนกูยังถามโต้งอยู่ไหนนี่ไปถามใครดีนี่แต่แปลกเลยไปห้องน้ำแป๊บเดียวแล้วมาเดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวเอาข้าว พรึบเลยคนหวานมากๆกับพรึบเลยพอมาเปิดงานแล้วก็ไป แต่ว่าเพียงจอเราไม่กว้างคว้าง
รอบเรื่อง
พึกดีมากแต่ว่าหันเลย
โอ้ไล่ต้นเราเหรอไล่ต้นเหรอ
ไม่เลยนะ
นุ่งใต้เรือขบวนมั้ง
ฮะ ไล่ต้นเหรอ
เดี๋ยวผมไปลงใน YouTube
เออเราลงยังไงไอ้ผมเลยพูดอะไรไหมวันนี้
ไอ้
เดี๋ยวทำก่อน
อ๋องทำแข็งขึ้นเยอะนะ
พูดอะไรก็ได้
อ่า
อ๋องทำแข็งขึ้นใจไอ้อ๋องทำแข็งขึ้นใจได้แหละนะตัดต่อได้แหละแต่ว่า อันแหละมันยังไม่อันเดี๋ยวอะไรแต่ว่า
อ๋อก็เรือมากัน
มันยังไม่ผากข้อมูลได้แต่ไรนะ แต่ว่าก็เราแข็งแหละอ๋องแข็งแหละ
เสียงจะดีขึ้นยัง
ถ่ายได้แหละอ๋องนะ
อ่า
ต้องไปเสือไม่บีเทสหรอผมก็เทียบไม่ ครับได้เลยครับได้เลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปจอยเดี๋ยวไปจอย
ตีก็มาเจ้นี่ก็ใต้ตั้มวิดีโอเหรอ
ตายก็ตายกัน อย่างนี้ ปีไหนเราไม่รู้ไล่ปีอย่างพวกอย่างนี้หรอ ปีหนึ่งปีปีปี ตอนนั้นอย่างนกกูไปด้ามเบื่อเลยไม่เรียนเพชรนี่นะกูไม่คุยกับมึงอะมึงแม่งสุดโหดเกิน เวลาตอนเทกินข้าว ไม่เราใช้เนี่ยกันนะ ใช้มึงพุ่งมันติดมุกเราอีกใช่ไหม ใช่ไหมแล้วเราไปกินข้าวแบบมึงกินข้าวกันได้มึงกินอย่างนี้เลยโอ้โหพอเรายิ้มแบบนี้ใช่ไหมแล้วไม่พอมันอย่างเรื่อง เอารายงานตัวด้วยมึงไม่ใช่กินอย่างเดียวว่าจะกินข้าวแถวรายงานตัวนะหนึ่งอย่าไปกินข้าวคนกินอันนี้ก็มุก รายงานตัวละ วัด แพ้กันกี่ตัว
เออมัน
กอและไม้เลือกก็เรียกเลือกกอและไม้นี่
ได้หรือไม่ได้ ได้แล้วนี่ก็เล่แหละแต่ว่าใหญ่ลำใหญ่
อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าลำใหญ่เลย
นี่มันเรื่องลำช่วย
เออ
นี่
ลำนี้ช่วย
ลำนี้ไวออกงานจะพอเลยนะตอน
เออ
ออกงานไว้ออกงาน
เออ
ฮะ
ลำ
อืม
ฮะ
นั่นในระหว่างเราต้องจัดสักที่เราคุยกับอาจารย์ทัดแล้วนี่จะไปขอปตทสักที่นึงตัดเก็บหญ้ามาเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยว
อืม
เอาหญ้าไปทางกิโลขายข้างบนกันนี่ ง่ายพวกเรือได้มากกันให้คนได้มากกันแต่เล่ช่วยจริงชาย
ดูไอ้นึงไอ้นึง
เออ
เรียบดีมากเลย
ปตโตก็ได้ตอนนี้
อะไรไม่ผมคุยไปแล้ว
ฮะ
เขาว่าถ้ามีอะไรช่วยก็บอกแล้วกันบอกครับครับตอนนี้เขาไปโรงพยาบาลผมบอกเลย
ใช่
เขาบอกงานแบบนี้ได้
ไอ้นี่ไอ้
ไอ้เบิ้ล
ซีโอ
เออคือแล้วมันเจอแล้วมันจำไม่ได้เออไอ้เบิ้ลที่โรงพยาบาล
ฮะ ซีโอ แล้วที่เขามากันนะ
เดี๋ยวอ๋อไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็ไปบอกยาห้องในโรงพยาบาลไง
อ๋อ
เดี๋ยวที่มันต้อง
ซีโอไอ้
งานพวกนี้บอกได้เลยครับเออบอกโอเค
อัตพลอัตพล
แต่ผมจำเจอแมนจำเจอแมนนี่พวกนู้น
เออ
ไอ้ตาลาวินนี่แก๊งที่ไม้มาตาวินตรงนี้
อัตพลเนี่ย
ฮะ
อัตเจออัตพล
สาราวินเห็นไม่ชวนสาราวินมาลงน้ำมั้ง
อัตพลมันมีพี่น้องเตี้ยคนน่ะหมอ
อะไรฮะ
พี่น้องมันญาติพี่น้องทุกท่าน
ฮะ
ไม่ก็ได้เนี่ย
เอออ๋อ
หมอช่วงนี้เดินทุกวันแล้วนะเออเมื่อวานก็เดิน
เออใช่ไหม เออนะ
เออ
ข้าวกินมั้ง
เมื่อวานโทรหาหมอว่าไอ้มาพบกับหมอวิน
ไม่ปลาดำน้ำ ฮะ อ๋อหมอดำน้ำเหรอนะ
ผมมีความมีจองไอ้เนี่ยแท้ๆเรียบร้อยได้บ่ายหัวทีนึงก่อน
อืม
ไอ้เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวลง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 แท้เนี่ยเพิ่งได้ห้องผักอย่างเดียวกูกลัวเหลืองเลือดจังเลยตอนนี้เลือดใส่ไม่ลง
แต่ผมมาตุ้มอ่ะ
ไม่มันอยู่นี่มันโคลดไปเที่ยวที่18ที่ไปจอดที่กลัวมันโคลดไป
อืม
ถึงเดี๋ยวนี้โทรถามสักทีมันนี่โทรคุยมันสักที
ตรงเรือลำใหญ่ใช่ไหมเสียจองอ่ะ
ไม่เราไปเรือลำนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันไงต่างโคแล้วเรือมันเป็นเฟอร์รี่ต่างโคแล้ว
อ่า
เห็นหรอก
ซึ่งไปลงทาเดิมมาเที่ยวกลับไปกลางก่อนนะ
การนี้คือตอนแรกว่าจะลงกัวใช่ไหมแต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าไอ้นี่มันบอกว่าเที่ยวนั้นปิดลาวเที่ยวนั้นปิดที่มันครับ
อืม อืม
หมอเดี๋ยวผมแรกตอนแรกนี่เที่ยวปิดที่ เลยว่า